สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ เจ็ด เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก แจกฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องแนะนำเพื่อน ช่องทางการรับลงไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะ วิธีการรับก็ใส่โค้ดให้ถูก ใส่ตามเวลาที่กำหนด ถ้าเราใส่ไม่ถูก เดี๋ยวระบบจะบอกว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร ก็ดูให้จบนะคะ จะได้เข้าใจ ส่วนโค้ดอั่งเปา วันนี้โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกคือคำว่า ฮิปโป ภาษาไทย ส่วนเวลาที่สามารถกดส่งเพื่อรับลิงก์อั่งเปาฟรีได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาทีใครดูจบแล้วไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอที่ไลน์ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่ทันเลย ไม่รู้ว่าลงคลิปตอนกี่โมง ก็ช่องนี้ลงคลิป ยี่สิบสองนาฬิกาหรือสี่ทุ่มนะคะ ส่วนเวลาในการรับแต่ละวันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ แต่โค้ดไม่เหมือนกันแน่ๆนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับการแจกในวันนี้ ใครไม่ทันรอคลิปหน้าค่ะ